โอเค เรามาเริ่ม mission กับการ Start a radio ดีกว่าไหม ปืนเราต้องดูว่า ปืนนี้มันโอเคแล้วล่ะ อ่ะ โอเค ตอนนี้ต้องดูว่าตอนนี้ ไอ้พวกกับไอ้พวก นั่นมาอยู่ไหน
I got eyes on a weapons case.
มากันละ เฮ้ย ไปหน่อยสิ โอ้โห แม่งเอ้ย
Fucking hell!
อยู่ไหนกันล่ะ ไปทางนู้นดีกว่าเดี๋ยวมันจะมี คนมาอีกเดี๋ยวก็เป็นเรื่องอีกอะเราถ้าเกิดเราไม่อยู่ตรงเนี้ย มาหรือยังอะ
I'm opening fire on these shitheads.
โอ้ยเฮลิคอปเตอร์ มา อยากตายก็มา โอเค
Shot down the helo.
มา
They're on alert.
รถใช่ไหมมาดิ มาดิมาดิ มาดิครับอ้าวรถใช่ไหม รถก็มา
Emitter's getting hit pretty hard, people.
เฮลิคอปเตอร์เดี๋ยวก่อนนะเอาไปเพิ่มไปเพิ่มไป
Clear.
เพิ่มไปเพิ่ม
How you guys holding up?
Helicopter inbound.
โอเค มา มีเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมมายิง ยิงซะ เรียบร้อย
Got that fucking helo.
Defense
We're clear.
อยู่ไหนอีกมีอีกไหม เฮ้ยทำไมมาน้อยมันไหม
Those Sicarios are gonna destroy the emitter.
ไม่มีมั้งมาอีกแล้วมาอีกแล้วนี้ ไหนอยู่ไหนกัน มา โอ้โหไม่มี
I have a shot.
นี่นะ
Engaging.
ไหนกันอีก
Find some fucking cover!
อ้าว โอ้ย ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยมาเร็วๆช่วยกูหน่อย มาช่วยกูหน่อยมาช่วยกูหน่อยอีก40กว่าวิเองเร็วๆมัน โอ้มาช่วยกูหน่อยสิครับเร็วๆคือมันอีกยังไม่เยอะแต่ว่าโอ้เฮ้ยยังเยอะอยู่สบายคิดว่าสบายนะอย่าเพิ่งประมาท
Emitter's taking a lot of damage.
ยังไม่ประมาท ผมยังไม่ประมาทหรอก
Man down.
ไหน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  ไหนมีใครยิงอ้าว
Grenade!
grenade อะไรแล้วตอนนี้
We got a man down. Grenade, get to cover.
อ้าวชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วอ้าวอยู่ไหนกัน
Man down, yo, man down.
หมดหรือยังอีก7 วิ มันต้อง defend ให้ได้ อยู่ไหนกัน
Okay, message sent.
ได้แล้ว
Ought to inspire the rebels.
Check the dump. Grenade!
นี่ไหนมาอีกแล้ว ไหนไหนไหนอยู่ไหนกัน อยู่ไหน มาช่วยเพื่อนก่อนแป๊บหนึ่ง
Damn, that's gonna hurt in the morning. Hang in there, I'm coming your way.
ยิง
Fuck.
ยิง
How about you not let me get shot?
โอ้ยปืนเมื่อกี้ดีกว่า
Hang in there, I'm coming to you.
อยู่ไหนวะ โอ้ยปืนกูไปไหนแล้ว
Heads up, Santa Blanca's here.
ไปหา แป๊บหนึ่ง เมื่อกี้
Down, get down, chopper.
คือปืนผมอยู่ไหนอะ ปืนเก่าผมอะ
Acabamos de enviar tropas adicionales justo ahora. Ataquen y destruyan al enemigo.
หมดละ ยิงไหม ไหนอยู่ไหนกัน มีไหม
Tenemos algunas unidades enfrentadas a un grupo armado hostil y desconocido.
โอเค มา
Se han desplegado al lugar tropas de apoyo para terminar con la amenaza.
อยู่ไหนรถ 2-3 คันเลยเหรอ ยิง ยิงยิงยิงให้รถระเบิดเลย มา เอายิง ยิงยิงยิง
Frag out.
ยิงซะ โอ้ย เฮ้ย มึง เฮ้ยมันตายยากจังวะ อ่ะตายแล้วอุ้ยทำไมมากันเยอะจังเฮ้ยหนีก่อนไหมอ่ะ หนีได้ไหม หนีได้เปล่าหนีได้เปล่า โอ้โหไม่ไหวแล้วอ่ะหนีดีกว่าไหมอ่ะ รถอยู่ไหนอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะสับเกียร์หมาดีกว่าไหม สับเกียร์หมาดีกว่าไหมยิงเอายิง
Chopper, hit the dirt.
เอา ยิงก่อนยิง chopper ก่อนมันจะได้ตามกูไม่ได้ อ่ะ
Down, get down, chopper.
ยิง chopper ก่อน อ้าวไม่โดนอีก
We got a fucking man down.
โอ้ย chopper ยิงทำไมยิงตายยากจัง ยิง เอายิง โอ้โหเฮ้ยมันไม่โดนเหมือนหรือว่าปืนมัน ไม่ดีวะ
I got you now. Just hang tight. I'm heading your way.
เอ้ยไม่ได้แล้วหนีหนีหนี หนีก่อนหนีก่อน โอ้โห ตายแล้วทำยังไงวะเนี่ย
Man down. Just hold on to your shit. Man down. Chopper, down, down.
อ่ะ ทำไมมันยิงโอ้โหหมด อ่ะโอเค โอ้ย อ่ะ หนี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  โอ้โห เฮ้ยผมจะหนีแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนมอไซค์อยู่นี่ใช่ไหม หนีหนีหนีก่อนไหมหนีก่อน เฮ้ย โอ้ยตายแล้วไม่ทันแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วตาย โอ้โหแต่ก็จบไม่เป็นไรจบได้สวยครับจบได้สวยโอเค